ครับผม
สวัสดีค่ะ
พร้อมนะคะ อ่ะหลิงออมพูดถึงงานวันนี้นิดนึงค่ะ
ค่ะ
ก็วันนี้นะคะเป็นงานเปิดตัวโทรศัพท์รุ่นใหม่ของ vivo ค่ะ vivo V หกสิบ นะคะ
ค่ะวัน
เป็นไงบ้างสีชอบไหม
ของเจเจเป็นสีอะไร
ของหลิงนะคะ ก็จะเป็นสี Summer Blue นะคะ มีความสีฟ้าแล้วก็สดใส น่ารัก พกไปไหนก็ดูเก๋ดูสวยค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับของออมนะคะ เป็นสี Berry Purple ค่ะ เป็นสีที่ดูเรียบหรูนุ่มลึกนะคะพกไปไหนก็เก๋
vivo V หกสิบตอบโจทย์เราไงบ้าง
ค่ะ
ฟังก์ชันเนาะ
เออ
ฟังก์ชันถ่ายรูปที่คมชัดเหมือนกล้องใหญ่เลย แล้วก็มีวิดีโอ แล้วก็มีฟังก์ชันเยอะมาก ใหม่ๆเยอะมาก
อืม ซึ่งบอกว่ามีหลายฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากนะคะ นอกจากว่ากล้องเนี่ย ไม่ว่าจะถ่ายระยะไหนก็สวย แล้วเรายังมี เอ่อ เอ ไอ Explainer ที่ช่วยให้รูปดูสมบูรณ์ขึ้นโดยใช้ เอ ไอ นะคะ แล้วก็ถ้าคุณมีคำถามเยอะ ไม่รู้จะมีใครตอบ ก็สามารถใช้ Google Gemini ถามปุ๊บ ตอบปั๊บ ตอบได้ทุกอย่าง อะไรที่เราไม่รู้เขารู้หมด
<laughs> ใช่
ฉลาดมาก ๆ
แล้วถ้าเราไปเที่ยวกันสองคนเนี้ยอะไรคิดว่าอะไรจะตอบโจทย์เรามากที่สุดสำหรับเครื่องนี้ครับ
อะไรที่ตอบโจทย์มากสุด
สำหรับเราสองคนใช่ไหมคะ
ใช่
น้องว่าของน้องน่าจะเป็นกล้อง
อืม
ของออมน่าจะเป็นกล้องของเจเจเป็นอะไร
หลิงว่าหลิงอะน่าจะใช้กล้องแล้วก็
เจเป็นอะไร
Google Gemini เยอะมาก เพราะหลิงมีความสงสัยเยอะมาก ใช่ค่ะ
ถ้าเราถาม Gemini เราจะถามเรื่องอะไร
หลิงเหรอคะ หลิงจะถามว่า เอ่อ พรุ่งนี้กินอะไรดี ค่ะ
มันถามโลกแตกมากเลยนะเรื่องนี้
เออ
จริง
ใช่ไหม
สำคัญไงสำหรับเจเจ ใช่ค่ะ
แล้วราคาล่ะคะราคาว้าวไหม ราคา
ราคาแตะต้องได้ น่ารักมาก
อืม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าแฟนๆถ้ามาอีเวนต์สามารถซื้อ vivo V หกสิบมาถ่ายเราได้เลยใช่ไหม
ใช
ใช่แล้ว
่
เพราะมันซูมได้ระยะไหนก็ยังชัดอยู
เอ่อ
ใช
ไม่ว่าจะถ่ายบนเวทีถ่ายลงไปในเรือหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ในระยะไกลๆในที่มืดอะไรอย่างเงี้ยก็คือได้หมดเลยยังชัดอยู่หมดเลย
่ ใช่
ให้สองคนฝากแฟนๆนิดนึงครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ในฐานะที่เราเป็น vivo Friends of vivo นะคะ ก็ขอฝาก vivo V หกสิบ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่มีนะคะ ลองไปดูค่ะ ราคาจับต้องได้ น่ารักมาก มีหลายสีด้วย ก็สามารถไป เลือกสีที่ตัวเองชอบนะคะ ส่วนตัวชอบสี Summer Blue ค่ะ แล้วก็มีหลายฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์การใช้งานในใช้ ใน ในการใช้ชีวิตประจำวันด้วย
ค่ะ ฝากด้วยนะคะ vivo V หกสิบ ค่ะ
เป็นไงบ้างกระแสซีรีส์ตอนนี้หลายๆคนชื่นชมมากๆเลย
ก็ดีใจนะ ดีใจที่แบบว่า คือล่าสุดไปเดิน ไปเดินตลาดมาด้วยกันค่ะ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย กลุ่มแฟนคลับของเรามัน มันกว้างขึ้นจริงๆ
ว่าอืม
อ๋อเออ
ด้วย คือคุณแบบมี มีแบบคุณย่าคุณยายอะไรอย่างงี้มาทักเยอะมากที่ตลาด แล้วก็แบบ หนู หนูใช่หลิงออมไหม อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบมันเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็
อืม
ดีใจที่เหมือนมีคนรู้จักพวกเรามากขึ้น
อืม
แค่เราเราเป็นไง
ก็ขอบคุณแฟน ๆ ที่คอยติดตาม ก็คือแฟน ๆ ก็ยังคงติดตามมัน ไอ้นี่ อี พีเท่าไรนะคะ
เออ
อี พีหก
อี พี เจ็ดอี พี หก
อี พี หกแล้ว
คือ คือต้องตอบ ต้องบอกว่า คือยุคนี้คนไม่ค่อย ข ดูละครยาว ๆกัน
อืม
ซึ่ง อี พี หก แฟน ๆ ก็ยังแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ
เรตติ้ง
ซัปพอร์ต ตั้งใจมารอหน้าจอ มาดูผลงานของเรา ก็ต้องขอบคุณแฟน ๆ แล้วก็คนที่ชื่นชอบเพียงเธอด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
เห็นเห็นว่าเข้มข้นมากเรื่องซีนอารมณ์เป็นไงบ้างมีซีนอารมณ์ที่ที่เราเห็น
ซีนอารมณ์ พี่นายเขาทำสุดอยู่แล้วแหละ ถ้าเป็นเรื่องของแบบซีนอารมณ์ ไม่ว่าจะซีนไหนอะพี่นายเขาก็ใส่ความตั้งใจลงไปเยอะมาก ก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะได้เห็นแล้ว ก็ขอให้ชอบกันนะคะ
อืม อืม หลิงว่ายิ่งท้าย ๆ เรื่องก็จะยิ่งแบบมีซีนอารมณ์เยอะขึ้น ก็จะเข้มข้นขึ้นกว่านี้อีกค่ะ
แต่เหมือนก็หักมุมแฟนคลับนิดนึงขอเป็นแฟนแล้วไม่น่าจะต้อง happy แต่ก็กลายเป็นว่ามีปมให้ต้องแบบว่ามีน้ำตากันอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> เราจะไม่จบกันง่าย ๆ
หนูไม่เลิก
เออเออ
เราจะไม่จบกันง่าย ๆ <chuckles>
หนูไม่เลิก
แล้วเรายังไงนะเรายอมเลิกไหม
แล้วพี่ตะวันยังไงคะ
คะ เอ่อ อะไรนะคะ?
พี่ตะวันยังไงน้อง
แล้วเราจะยอมไหมเขาไม่ยอมเลิก
ไอล่าไม่ยอมเลิกพี่ตะวัน
หนูไม่เลิก
อ๋อ ไอล่าไม่ยอมเลิก
พี่ตะวันจะสู้ไหมคะ
สู้ สู้สิ
สู้ความรัก
ใช่
เออ
เราก็จะสู้ต่อไป ค่ะ
แล้วเราในในละครเราต้องพิสูจน์อะไรกับแบบเรื่องนี้ไหมว่าเอ้ยเราไม่ยอมเลิกจริงๆนะเรารักจริงๆนะอย่างเงี้ยเรามีบทพิสูจน์ตรงนี้ไหม
ก็ ก็มีค่ะ ใช่ ถ้า ถ้าเลิกแล้วละครก็จะจบ เพราะฉะนั้นก็ห้ามเลิก ครับผม
อย่างอย่าง อี พี หกก็เหมือนจะมีแบบน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆให้แฟนจิกหัว อี พี ต่อๆไปจะเพิ่มเลเวลมากขึ้นไหม
เพิ่มค่ะ เพิ่ม
ก็ต้องคอยติดตามกันเนาะว่าแบบเนื้อเรื่องมันจะไปในทางไหนต่ออะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆตอนนี้ก็ ตอนนี้เหมือนจะกลับมาเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มาเป็นโหมดอารมณ์อีกแล้วอะตอนแรกก็ดีๆเหมือนจะดีๆดีๆดีๆแล้วก็อื้ออารมณ์อีกละอะไรอย่างเงี้ยบางทีไม่แน่ อี พี หน้าคุณพ่ออาจจะยอมแล้วก็ได้
อ๋อ
ถูกไหมเออก็ก็ก็ไม่แน่ก็ต้องไปติดตามกันดูค่ะ
ค่ะ
อย่างแค่หก อี พี ก็ตกพี่ๆเข้าด้อมเราได้หลายคนทั้งพี่ยุทธทั้งพี่ไบร์ทพี่เชอรี่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ซีรีส์ผ่านไปแค่หก อี พี ก็ตกแบบตกพี่ๆในช่องอะเข้าด้อมหลิงออมกันเยอะเลย
เขาทำได้เยอะมากเลย
มีใครบ้างนะคะ?
มีพี่ยุทธพี่ไบร์ทพี่เชอรี่อย่างตอนนั้นที่ไปออกรายการเขาก็ชมกันสุดฤทธิ์เลยออมนี่
อ๋อ พี่ลี่เป็นนักแสดงในเรื่องด้วยค่ะ ก็ก็ก็ตกด้วยเหรอดีใจดีใจที่แบบพี่ๆเขาชอบอะไรเงี้ย
อย่างพี่ยุทธก็ขยี้หนักนะคะตอนที่น้องออมไปออกรายการ
อ๋อเหรอ
สาบานก็ตายฟรีคืออะไรคะ
<laughs> พี่ ๆ น่ารักไง เขาก็เลยสนับสนุนแบบน้อง ๆ ใช่ค่ะ ก็ ขอบคุณมาก
ดีใจ
ๆ ดีใจมาก ๆ ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ ที่คอยแบบว่าเหมือนเอ็นดูเราอะ ใช่ พี่ ๆ เขาก็เอ็นดูเราด้วย ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
อย่างอย่างอย่างที่น้องออมบอกเนาะว่ามีแฟนๆหลายๆรุ่นมาชื่นชอบเราหลังจากนี้งานเราจะเยอะขึ้นขนาดไหน
อุ้ยมีเยอะก็ดีสิคะ
เออ
สามารถติดต่อช่องได้เลยนะคะคุณแหม่มอัญมณี
เออ เออ แล้วอย่างแล้วอย่างงานเข้ามาเราเรามีเลือกคัดเลือกไหมว่าต้องเป็นงานโทนประมาณไหนหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยเรามี
ครับ
เออก็เป็นการพิจารณาของช่องอยู่แล้วค่ะ
มีการคัดเลือก อืม
อย่างพี่หลิงนะคะเราต้องแบบผ่านการคัดกรองการเลือกรับงานยังไงบ้าง
<chuckles> ของหลิงเหรอคะ เออ หลิงจะเลือกอะไรที่ส่วนตัวใช้อยู่แล้ว อุ๊ย
Oh my goodness
<chuckles> Sorry
Oh my goodness
ไม่รู้มาจากไหนอะ เดี๋ยวคีบไว้อยู่ตรงนี้ก่อนนะ
ได้ยินเนี่ยไหม
คือส่วนตัวจะเลือกแบรนด์ที่แบบเข้ากับตัวเอง แล้วก็คืออะไรที่เราถืออะ เราจะ เราจะรู้สึกว่ามันคุณภาพดี แล้วตอบโจทย์แฟน ๆ เรา ตอบโจทย์เราด้วย ประมาณนี้ค่ะ ใช่
ขอเข้าเรื่องกีฬาสีหน่อยนะคะที่ว่าใกล้จะถึงแล้ว
กีฬาสีใช่ใกล้จะถึงแล้ว
เป็นไงบ้าง มีทรงมีซ้อมบ้างยัง
อุ๊ยพรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้ซ้อม
จริงเหรอ จริงเหรอ
ไม่ใช่พรุ่ง
ใช่
วัน อีกถัดไป
ออกมาลืนมาลืน
ใกล้ๆใกล้
อ๋อ
ๆ แถว ๆ นี้แหละ ซ้อมแถว ๆ นี้
อ่า
มีมีมีแบ่งกีฬา
อันนี้ fake news ละ
มีแบ่งกีฬากันยังว่าเราเล่นอะไร
มีแล้วค่ะ มีแบ่งไปแล้ว แต่ว่ายังอุบอิบอยู่บอกไม่ได้
อุ้ย
อืม
ใบ้ให้แฟนๆนิดนึงได้ไหมว่าเราเล่นกีฬาเป็นกีฬาอะไรใบ้หน่อยว่าอุ้ยมันมันเป็นแบบไหน
ประเภทไหน
cardio
อ๋อ
cardio แน่นอน
cardio คือใช้กำลัง
ใช้พื้นที่ฮอลให้เป็นประโยชน์
เอ่อ
วิ่งวิ่งหรือเปล่าเออ
เป็นกีฬาที่เหมาะกับ ผู้หญิงมากๆ
อืม
มีบอล
บอล
ไม่ให้บอล มี มีลูกบอล
มีลูกบอลด้วย
นะคะ
เออแล้วเรากังวลไหมต้องมาเจอกันคนละอยู่คนละสีเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะแวะไปหาบ่อยๆละกัน
ฝากคอมเมนต์ด้วยว่าหลิงควรทำยังไง
เออ เออ
ยังตัดสินใจไม่ได้
ไม่เป็นไรเธอทำหน้าที่เธอให้เต็มที่เดี๋ยวเขาจะไปหาเธอเอง
เออ
อืม
ไม่ใช่คู่แข่งกันใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่
อืม กะว่าจะให้ขิงกันซะหน่อย
ขิงกันเหรอ
อืม
อุ้ย
แค่มีออก
อันนี้อันนี้คือพี่หลิงพี่หลิงเอ่อพี่ห
อันนี้ขิงแล้วใช่ไหม
ฉันไม่ขิงหรอก
ลิงยอมแพ้น้องออม
เออ
ปกติฉันพูดขิงไม่เก่ง
อ่ะแล้วเออพี่หลิงอะครับขิงได้ไหม
ขิงได้ไหมหรอ
ใช่ ขิงใส่น้อง
ขิงใส่น้ำร้อนอร่อย
ครั้งนี้พี่หลิงจะสู้เต็มที่หรือจะยกธงขาวตั้งแต่ไปสู้
อ๋อ
ล็อก
หลิงจะสู้เต็มที่ค่ะ
เออ
หลิงจะไม่ ไม่รู้จะทำยังไง แต่หลิงก็จะสู้เต็มที่
เออ
ไม่ล้มมวยแน่นอน
ขึ้นอยู่กับว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้น <chuckles> เราจะดูสถานการณ์ตอนนั้นนะคะ อะไรก็คาดเดาไม่ได้ เผลอๆมันอาจจะเป็นกีฬาที่หลิงไม่ถนัดก็ได้
เออ
เขาอาจจะต้องแบบว่ายอมเราก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เออ
แล้วอย่างออมวางแผนไว้ไหมยังมีแผนแบบกีฬาไหม
ตายเอาดับหน้า ไม่มีแผน
เออ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งเนาะพี่หลิงอยากไป กินข้าวกับน้องเหรอคะหรือว่าน้องออมไม่ชวนหรือยังไงเอ่ย
<laughs> คือน้องอ้อมอะส่งร้านอาหารมาซึ่งแบบน่ากินคือน้องอ้อมเหมือนแชร์ว่าเออวันนี้ไปกินข้าวกับที่บ้านแล้วแบบน่ากินมากอร่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเจเจเห็นแล้วเจเจก็แบบว่าโอ้น่ากินอ่ะอยากกินด้วยอะไรอย่างเงี้ย เออ
คือยังไงคะอยากกินด้วยคืออยากให้น้องชวนไปด้วยหรือว่าแค่แบบเห็นแล้วอยากกิน
บ้านอะอย่าพูดอย่างนี้นะ เผลอนะ ก็อยากกินด้วยเฉยๆแต่จริงๆทุกวันนี้เราก็เราก็ได้กินนะข้าวด้วยกันอะเนาะ เออ
เฮ้ย
ก่อนแต่งหน้าเราก็ได้กินข้าวด้วยกัน
ก่อนแต่งหน้าโอ้พี่หลิงอะเคยกินขนมจีนน้ำเงี้ยวแต่ไม่เคยกินดอกงิ้วรู้จักดอกงิ้วปะแต่วันนี้ต้องชิมครั้งแรกปะ
ใช่ ใช่
ใช่ครั้งนี้ชิมดอกงิ้วครั้งแรกภูมิใจมากเอาเป็นคนแรกที่ให้พี่หลิงชิมดอกงิ้ว
เออ
พี่เขาขนาดนี้แล้วทริปหน้าออมชวนไหมคะ
อะไรนะชวนสิจริงๆเราชวนกันตลอดก็พยายามหาวันว่างที่ตรงกันที่แบบเรามี feel อยากออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็แบบก็จะออกไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
หา feel รอ feel ก่อนรอ feel
รอฟิล
และสุดท้ายอยากอยากให้น้องออมชวนแฟนๆไป
ไปเชียร์กีฬาหน่อย
ดูงานกีฬาสีหน่อยค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ชวนแฟนๆหน่อย
ยังไงก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ ไปงานกีฬาสี Girls Club ด้วยนะคะ วันที่ สามสิบ นี้ใช่ไหมวันที่ สามสิบ นี้ก็มีกีฬาสนุกๆแล้วก็มีการแข่งขันมันๆ
อืม
ให้ดูเยอะแยะเลยค่ะ
อืมมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง มีมีข้าวให้กินหรือเปล่า มีไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งแบ่งข้าวให้กิน มาเชียร์เราด้วยนะคะหลิงหลิงคองอยู่ทีมสีฟ้า
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าบัตรเอ่อ ออฟไลน์ onsite ใช่ไหม ถ้าบัตรได้ข่าวว่าบัตรหมดแล้วเพราะฉะนั้นใครที่มาไม่ได้ไม่ต้องเสียใจ
อืม
สามารถซื้อบัตร live stream ได้ค่ะ อืม
ตอนแรกคือมีความพิเศษยังไงบ้าง
อืม มันเป็นครั้งแรกที่ช่องสามจัด Girl Club
อืม
แล้วก็ความพิเศษก็คือ พิเศษมาก ๆ <laughs>
ความพิเศษคือทุกคนสู้ตายค่ะ
เออ
หญิงแกร่ง
เออ
ให้เขารู้ว่าหญิงช่องสามแข็งแรงแค่ไหน
เออ เออ
อย่าลืมมานะคะ Girl Club ค่ะ วันที่ สามสิบ นี้นะคะ
โอเคขอบคุณค่
อืม
ขอบคุณค่ะ
ะ
ขอบคุณครับ
ให้รู้ว่าหญิงช่องสาม
ลิงออมลิงออมค่ะ ขอกล้องนี้นะคะลิง
My last brain cell
ออม ขอน้องออมน้องออมกล้องนี้นะคะ ยังไม่ได้ทำไมเด้อ
ค่ะหลิงออมขอกล้องนี้ได้นะคะ
จากซ้ายไหมเด็กๆ
น้องออมของ ขอมือถือเครื่องนี้นะ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
กล้องไหนนะ
ต่อไปขอมือถือตรงนี้นะคะ
สิสิ
หลิงออมคะ ตรงนี้ตรงนี้นะคะ
อ่ะหลิงหลิงออมขอกล้องนี้อีกรอบนึงนะคะน้องออมจ๋า
ฝั่งนี้
โอเค โอเค มาหนึ่งสอง กล้องนี้ค่ะกล้องนี้ กล้องหลังค่ะกล้องหลังตรงกลางค่ะ
อ๋อ